กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่ง ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะ สำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่เพิ่งมารับชมช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะ เวลาลงคลิปของช่องนี้นะคะ จะอยู่ประมาณเวลาสองทุ่มค่ะ ส่วนวันไหนนั้นต้องแล้วแต่ว่าทำคลิปเสร็จวันไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพยายามให้อยู่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าเกิดใครรับชมแล้วชอบนะคะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้โพสต์ หรือใต้คลิปที่ดูนี้ได้เลยนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ หนึ่งจะได้รู้ว่ายังมีคนดูช่องหนึ่งอยู่นะ จะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ หนึ่งก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลกุหลาบแบ่งออกเป็นหมวดเป็นสีเป็นกลิ่นนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีบางสายพันธุ์เนี่ยซ้ำกันบ้างนะคะ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่โกรธนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคนใหม่ๆ หรือบางทีใครที่ต้องการสืบค้นข้อมูลเนาะอยากได้ข้อมูลเนี่ยจะได้แบบ เข้ามาดูกันง่ายๆนะคะ
ส่วนปุ๋ยหรือว่ายา ต่างๆนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลกุหลาบหนึ่งก็จะแปะตะกร้า ก็คือจะเป็น รูปผลิตภัณฑ์ที่โผล่ขึ้นมาระหว่างคลิปนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะลิงก์ไปที่แอป Shopee นะคะ แอป Shopee ก็เป็นหนึ่งในแอปที่น่าเชื่อถือนะคะ มิจฉาชีพน้อยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อเลือกชมกันดูได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะ ก็ลองไปดูว่าถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็ค่อยซื้อก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนกุหลาบ สิบสี่ สายพันธุ์ที่เป็นสีเหลืองนะคะ พร้อมชื่อแล้วก็รายละเอียดของสายพันธุ์มาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลย
กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่า Beauty นะคะ Beauty เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดย คุณเดวิดออสตินนะคะ ดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะ กุหลาบสายพันธุ์นี้จะเป็นหนึ่งในกุหลาบ พุ่มนะคะ Collection English Rose ค่ะ แล้วก็เป็น English Garden Rose ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สายพันธุ์นี้ยัง นิยมนำไปเป็นกุหลาบ สำหรับจัดช่อเจ้าสาวในงานแต่งงานด้วยนะคะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ สีของเขาจะออกแนวนี้ค่ะ ที่หนึ่งเคยเห็นนี้ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ไม่ค่อยฟอร์มจะสวยเท่าไหร่นะคะ เขาจะสวยหน้าหนาวค่ะ แล้วก็ฟอร์มดอกเนี่ย ก็เท่าที่เห็นนี้ยังไม่เจอแบบสวยแบบจริงๆเลยนะคะ เว้นแต่ลงมาจากดอยนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าพื้นราบจะเป็นยังไง เพราะสายพันธุ์นี้จริงๆแล้วหนึ่งก็ยังไม่เคยปลูกเนาะ แต่ที่เคยเห็นก็คือจะเห็นจากตามร้านอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยได้หิ้วมา เพราะว่าสภาพดอกน้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพื่อนๆคนไหนที่เคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็มาบอกกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง ปลูกแล้วสวยไหมในพื้นราบนะคะ อยากได้ข้อมูลส่วนนี้มากเลย ถ้าพูดถึงกุหลาบสีเหลืองแล้วไม่พูดถึงกุหลาบสายพันธุ์นี้นี่คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าจัดเป็นหนึ่งในกุหลาบที่น่าปลูกมากๆสำหรับสีเหลืองนะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาออกดอกดกค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ เป็นกุหลาบชื่อว่าเจอรี่เจนนิงนะคะ เป็นกุหลาบที่ breed โดยคุณพอลแบเดนนะคะ ก่อนปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ค่ะ เป็นกุหลาบสัญชาติอเมริกันนะคะ เป็นกุหลาบไฮบริดมัสนะคะ และเป็นกุหลาบที่หอมแรงมากค่ะ สำหรับสีของเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ สีจะซีดเมื่อบานเต็มที่ค่ะ เริ่มแรกจะเป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สี่เซนติเมตร หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วค่ะ ความสูงของทรงพุ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ถึง สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร เลยทีเดียว พุ่มกว้างนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ค่ะ ก็จัดว่าเป็นกุหลาบที่มีพุ่มค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะเป็นกุหลาบสายพันธุ์หนึ่งที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปลูกแบบ เลื้อยซุ้มได้นะคะ แบบแนวกุหลาบเลื้อยได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าปลูกแล้วเลี้ยงง่ายจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ถ้าแนะนำว่าดูแลยังไงให้ออกดอกดกๆได้จะดีมากเลยค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์การปลูกสายพันธุ์นี้กันได้นะคะ กุหลาบสีเหลืองทองนี้มีชื่อว่าโมลินุกนะคะ โมลินุกเป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดยคุณเดวิดออสติน เป็นกุหลาบที่ breed ก่อนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ จัดเป็นกุหลาบพุ่มนะคะของ คอลเลกชัน English Rose ค่ะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษนะคะ สำหรับกลิ่นของเขาเนี่ยกลิ่นหอมปานกลาง กลิ่นออกแนวชาแล้วก็มัสแล้วก็หรือชะมดนะคะ สีของเขาอย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็คือในประเทศไทยเนี่ยสามารถออกดอกแบบมีสีเป็นสีเหลืองทองได้นะคะ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ ตามฤดูกาลแล้วก็ตามอายุของดอกด้วยนะคะ แล้วก็ตาม สภาพอากาศนะคะ ถ้าเกิดหนาวหน่อยก็จะเป็นสีเหลืองทอง แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสภาพอากาศร้อนหรือว่าอาจจะเป็นชื้นๆแบบหน้าฝนอย่างเงี้ยก็จะเห็นเป็น แนวเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ สีเหลืองอ่อนค่ะ ความดกของเขาก็ขึ้นอยู่กับ อายุของเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดยิ่งอายุมากก็ ปริมาณดอกก็จะออกได้มากกว่าต้นอายุน้อยๆนะคะ สำหรับขนาดดอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตร หรือประมาณ สองจุดห้า นิ้วถึง สองจุดเจ็ดห้า นิ้วค่ะ ความสูงของพุ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ความกว้างของทรงพุ่มก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยข้อมูลที่เพื่อนๆปลูกเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ กลิ่นหอมแรงไหมนะคะ กลิ่นหอมตามที่หนึ่งบอกหรือเปล่า สามารถมาแชร์กันได้นะคะ ว่าสายพันธุ์นี้เป็นอย่างไรเลี้ยงยากง่ายยังไงนะคะ สำหรับกุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อว่า Impact Yellow นะคะ เอ่อต้องขออภัยจริงๆว่าสายพันธุ์นี้หนึ่งไม่สามารถหาข้อมูลในทำเนียบกุหลาบได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อเล่นของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ชื่อทางการนะคะ แต่ว่าลักษณะดอกของเขาเนี่ยสวยมากเลยเป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ น่าจะเป็นกุหลาบแนวตัดดอกหรือไม่ก็แนว ไฮบริดทรีนะคะ สำหรับกลิ่นวันนั้นไม่ได้ดมเนาะ แต่ว่าขนาดดอกเนี่ยค่อนข้างจะ อยู่ระดับกลางๆนะคะ ถึงใหญ่นะคะ ก็อยู่ประมาณที่สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วเลยทีเดียวค่ะ สามารถออกดอกได้แบบเป็นช่อแบบมีสองดอกซ้อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีดอกนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามอายุของดอกนะคะ ถ้าเกิดเป็นดอกที่ยังบานไม่เต็มที่ก็จะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ พออายุมากขึ้นก็จะบานออกแบบนี้นะคะ แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ความสูงของทรงพุ่มนะคะ อันนี้วันนั้นเป็นกระถางประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ วันนั้นที่หนึ่งเห็นนะ แต่ว่าถ้าเป็นกระถางถาง สิบสอง นิ้วเนี่ยบางทียังไม่โตเต็มที่นะคะ ส่วนดอกเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ ก็ประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะคะ โอ้ นี่ออกได้เป็นสามดอกเลยอะช่อนี้นะคะ ส่วนพุ่มกว้างนะคะ วันนั้นเนี่ยกระถาง สิบสอง นิ้วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกสิบ เซนติเมตรค่ะ เขาเป็นแนวพุ่มแบบพุ่งตรงขึ้นนะคะ แบบกิ่งพุ่งตรงขึ้น ไม่ได้แบบ ระเกะระกะอะไรนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากได้กุหลาบแบบแนวตัดดอกเอาไปปักแจกันนะคะ สายพันธุ์นี้หนึ่งว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ สีเหลืองสวยเลยนะคะ กุหลาบสายพันธุ์นี้ชื่อว่า Golden อี พี เจ นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จัดเป็นกุหลาบ hybrid tree นะคะ กลิ่นหอมแบบดอกไม้ หอมหวานนะคะ กลิ่นหอมระดับปานกลางค่ะ สีดอกจะเป็นสีทองนะคะ หรือโกลเด้นนั่นเอง ทรงดอกนะคะ เป็นแนวทรงถ้วยค่ะ ขนาดดอกใหญ่มากเลยนะ ประมาณ สาม นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ทรงพุ่มนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ กว้างอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ดอกเขาน่ารักมากเลยนะคะ อยู่ในประเทศไทยนี้ตรงปลายกลีบมีสีชมพูด้วยนะคะ นอกจากเป็นแนวสีเหลืองแล้วนะคะ แต่พออายุมากขึ้นดอกเขาจะเป็นแนวเหลืองอ่อนนะคะ ถ้าใครเคยปลูกแล้วก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะว่า เป็นแบบนี้หรือเปล่า กุหลาบสวยๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ สีเหลืองสดเลยนะคะ ชื่อว่า China Girl ค่ะ China Girl breed โดย Cordaid นะคะ จัดเป็นกุหลาบเยอรมันนะคะ กลุ่ม Floribunda ค่ะ กลิ่นหอมอ่อนถึงกลางนะคะ ขนาดดอกนะคะ จากข้อมูลในทำเนียบกุหลาบบอกว่าประมาณ สาม นิ้วหรือประมาณ แปด เซนติเมตรค่ะ ความสูงของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ กลีบดอกแน่นนะคะ ปลายกลีบจะหยิกๆแบบหยักๆแบบนี้นะคะ เป็นคลื่นสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะซ้อนแน่นกันนะคะ แล้วก็ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จัดว่าเป็นกุหลาบที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสีเหลืองแล้วก็แบบแนวเป็นช่อแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ เห็นไหมช่อหนึ่งออกตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกเลยทีเดียวนะคะ แล้วคิดดูถ้าเกิดออกพร้อมๆกันจะอลังการขนาดไหน กุหลาบสีเหลืองนะคะ ชื่อว่า China Girl นะคะ แต่เป็นกุหลาบสัญชาติเยอรมันค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วลองมาคุยบอกกันได้นะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ชอบมากเลย อยากลองปลูกเหมือนกัน กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่าชาลอตนะคะ ชาลอตเป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษนะคะ breed โดยคุณเดวิดออสตินนะคะ ปีก่อนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ แต่เป็นไม้พุ่มกลุ่ม English Rose Collection นะคะ สีดอกจะออกเป็นสีเหลืองส้มค่ะ กลิ่นหอมแบบปานกลางนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองห้า นิ้วนะคะ ความสูงของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ถ้ามาอยู่บ้านเราเขาก็คงเข้าใจว่าเป็นเลื้อยนะคะ จากข้อมูลนี้ถือว่าเขาค่อนข้างมีความสูงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็สามารถเอามาทำเป็นซุ้มกุหลาบได้นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วก็ทรงดอกเขาเนี่ยเป็นแนวทรงถ้วยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย กลีบดอกแน่นอยู่นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ สายพันธุ์แนวๆนี้ก็หาซื้อมาปลูกกันได้นะคะ ใบแท้เขามีทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ สายพันธุ์นี้ สีดอกเขาเป็นสีเหลืองแบบนี้เวลาโดนแสงก็จะเหมือนสีทองเลยนะคะ มีเสน่ห์อีกสายพันธุ์หนึ่งเลยสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยปลูกแล้วก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะ ว่าสายพันธุ์นี้ปลูกยากง่ายยังไงนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตดีไหมดอกเท่าตามที่หนึ่งบอกหรือเปล่านะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแนวไหนเอ่ย ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หนึ่งเห็นนี่คือแบบกรี๊ดเลยค่ะ ชอบมากแนวนี้นะคะ สวยหนึ่งชอบหนึ่งชอบแนวแบบทรงถ้วยแบบนี้ค่ะหนึ่งว่ามันเหมือนลูกชิ้นเด แล้วก็ ดอกคือแบบมันดูแบบไฮโซอ่ะเออหนึ่งชอบแนวแนวนี้ค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่าชาดาวินนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ breed โดยคุณเดวิดออสตินนะคะ เป็นกุหลาบ English Rose แบบพุ่มสูงนะคะ แต่มาอยู่ในประเทศไทยเกือบจะเป็นเลื้อยไปแล้วนะคะสำหรับกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแนวกลิ่นชาแบบแรงนะคะ สีเหลืองทองค่ะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะคะ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าอยู่ประมาณที่ สี่ถึง สี่จุดห้า นิ้วนะคะ หรือประมาณ สิบถึง สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ความสูงของต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ พุ่มกว้างประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เพราะว่าทรงดอกเขาเนี่ยเป็นแนวแบบกุหลาบแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ เป็นทรงแนวถ้วยนะคะ ถ้วยแบบเหมือนลูกชิ้นเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แล้วก็กลีบซ้อนกลีบแน่นนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วบ้าง ปลูกง่ายหรือยากยังไงนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อต้นที่มีอายุที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ กุหลาบอังกฤษที่เป็นแนวเลื้อยเนี่ย แนะนำว่าซื้อแบบให้อายุสักหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีขึ้นไปดีกว่านะคะ เขาจะออกดอกได้ดีกว่าต้นที่อายุน้อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเลี้ยงฟอร์มต้นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าอายุเยอะๆเนี่ยจะได้แบบออกดอกแบบอลังการไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเยอะมากไปนะคะ ได้เห็นดอกสวยๆบ่อยๆเยอะๆเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าชาวดาวินนะคะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่าแคทเธอรีนานะคะ เป็นกุหลาบที่ breed โดยแฟรงค์บาชูแมนนะคะ ก่อนปีคริสตศักราช สองพันสอง ค่ะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ จัดเป็นกุหลาบ hybrid tree หรือกุหลาบตัดดอกค่ะ ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าออกดอกดกค่ะ แล้วก็ออกดอกหลายดอกต่อช่อนะคะ กุหลาบสายพันธุ์นี้นิยมนำมาเป็นกุหลาบปักแจกันนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วหรือประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ แต่ในทำเนียบเนี่ยเขาบอกว่า สอง นิ้วถึง สาม นิ้วหรือประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตรค่ะ อันนี้เป็นฟอร์มดอกในประเทศไทยนะคะ สำหรับความสูงของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึง เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆที่เคยปลูกก็สามารถมาบอกได้นะคะว่าสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งเคยปลูกแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะ เป็น dieback ง่ายอะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างมาแชร์กันหน่อยนะคะ กุหลาบสีเหลืองทองที่เพื่อนๆเห็นอยู่ลักษณะคล้ายดอกเบญจมาศนี้นะคะ มีชื่อว่า Golden Celebration ค่ะ Golden Celebration บีดโดยคุณเดวิดออสติน ประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แต่เป็นไม้พุ่มค่ะ อยู่ในกลุ่ม English Rose Collection นะคะ สำหรับสีของเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มตามที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมเข้มข้นนะคะ กลิ่นออกแนวดอกไม้สดๆนะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ ความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรถึง สองร้อย เลยนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้หนึ่งเคยปลูกแล้วนะคะ ถ้าเกิดอายุต้นเขาเนี่ยเยอะๆหน่อยนะคะ สักประมาณปีครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะออกดอกค่อนข้างเก่งนะคะ แล้วก็สีดอกของเขาเนี่ยเวลาโดนแสงแดดเขาจะเหมือนเรืองแสงได้เลยนะคะ สีแบบเป็นสีทองจริงๆ สมชื่อเขาเลยค่ะ Golden Celebration ถ้าเกิดจากข้อมูลทำเนียบกุหลาบเขาจัดเป็นกุหลาบพุ่มใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่ในประเทศไทยนี้จัดเป็นเหมือนกุหลาบเลื้อยไปเลยนะคะ พุ่มสูงมากค่ะ หนึ่งเคยซื้อมาต้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วก็ซื้อมาสองต้นเอามาชนกับอีกต้นหนึ่งหนึ่งจำชื่อว่าชื่ออะไรนะ Lady of Magritte นะคะ เวลาเขาออกดอกนะคะ จะออกเป็นแนวแนวเดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกแบบตามกิ่งก้าน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เขาออกดอกเก่งขึ้นนะคะ ก็ให้พยายามโน้มกิ่งลงมานะคะ เขาจะสามารถออกดอกแบบเป็นเดี่ยวๆ แต่ว่าออกดอกเป็นคู่แบบนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นแนวราบเขาจะออกดอกเก่งกว่าแนวที่ให้เขาสูงขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วบ้างลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ ว่าสายพันธุ์นี้เป็นยังไง สำหรับต้นนี้นะคะ เขาตุยไปเพราะว่าเขาโดนเพี้ยหอยค่ะ ก็เลยตายนะคะ แต่ก็จัดเป็นกุหลาบที่อยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ยังไงก็ลองหามาดูนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวกุหลาบอังกฤษนะคะ กลีบดอกสวยๆแบบนี้นะคะ สีสดๆแบบนี้ค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่า Golden Vuvuzela นะคะ เป็นกุหลาบที่บีดโดย Pierre Oras นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ จะเป็นกุหลาบพุ่มนะคะ หรือ Hybrid Tree ค่ะ สีนะคะจะเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้นะคะ ดอกมีกลีบแน่นค่ะ แบบทรงถ้วยนะคะ ออกดอกเป็นกระจุกรวมกันนะคะ กลิ่นหอมแนวน้ำผึ้งและมะขามค่ะ กลิ่นหอมระดับปานกลางนะคะ ขนาดดอกที่เจอวันนั้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองนิ้วนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่บางทีเขาอาจจะต้นเล็กนะ ต้นที่หนึ่งเจอ สำหรับในทำเนียบกุหลาบเนี่ย เขาบอกว่าต้นนี้เนี่ย ความสูงของพุ่มอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ พุ่มกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ใครเคยปลูกสายพันธุ์นี้แล้วบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเลี้ยงยากง่ายยังไงนะคะ ต้นที่หนึ่งเอาให้เพื่อนๆดูนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ ดอกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ยังไม่เคยปลูกค่ะสายพันธุ์นี้ ก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนๆปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างมาแชร์กันหน่อย ก็เป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สีสวยนะคะ น่าปลูกอยู่เหมือนกันทรงดอกก็เป็นทรงถ้วยด้วยนะคะ ใครที่ชอบแนวทรงถ้วยก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ กุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ หนึ่งขอจัดไว้อยู่ในกลุ่มสีเหลืองหรือส้มนะคะ หรือสีทราย เอามาไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือ Honey Dijon นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ จัดเป็นกุหลาบ hybrid tree นะคะ สำหรับกลิ่นของเขาจะกลิ่นหอมแบบปานกลางนะคะ สำหรับกลิ่นเนี่ยจะกลิ่นหอมแบบน้ำผึ้งและมะขามค่ะ ใครเคยดมแล้วบ้างลองไปดมกันดูนะ สีนะคะก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มหรืออาจจะเป็นสีทรายหรือเป็นสีนูดนะคะ หรือสีน้ำผึ้งนะคะ ความสูงของทรงพุ่มนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ขนาดดอกนะคะอยู่ที่ประมาณเท่าที่เคยเจอนะคะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วนะคะ กลีบไม่ได้ซ้อนแน่นมากนะคะ แต่ก็กลีบเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ ใครเคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เลี้ยงยากไหม ข้อมูลที่หนึ่งได้มาถูกต้องหรือเปล่า สามารถแก้ไขหรือบอกได้นะคะ แล้วก็สามารถแนะนำเพื่อนๆได้นะคะ ว่าปลูกแล้วเป็นยังไงยากหรือเปล่านะคะ ถ้าบอกสาเหตุว่าน้องตุยได้ยังไงก็จะดีมากเลยค่ะ หรือฤดูไหนเขาออกดอกเก่งนะคะ ก็บอกได้นะคะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ สีเหลืองนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสีน้ำตาลแบบสีน้ำผึ้งนะคะ หรือสีนูดสีทรายหรือแซนนะคะ หรือวินเทจค่ะ แล้วก็ยูนิคนะคะ เขาบอกประมาณนั้นนะ สำหรับกลิ่นเขาบอกว่ากลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ากลิ่นหอมเหมือนอะไรนะคะ breeder นะคะ เป็นมิแลนนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ ขนาดดอกนะคะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะ ถึงสองนิ้วครึ่งนะคะ ดอกจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เขาจะไม่บานเยอะมากนะคะ ก็จะม้วนๆแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะ ตอนที่เขายังเพิ่งจะเป็นแบบแรกแย้มนะคะ ก็จะเป็นออกแนวสีน้ำผึ้งค่ะ อยู่ในประเทศไทยนะคะ พอเริ่มบานนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ หลังจากบานเต็มที่ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสีควันบุหรี่หรือสีนูดหรือสีทรายหรือสีแซนอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับขนาดทรงพุ่มนะคะอยู่ที่ประมาณความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างของทรงพุ่มก็อยู่ที่ประมาณหกสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ถ้าใครชอบกุหลาบแนวนี้นะคะ ก็สามารถหามาปลูกได้นะคะ ดอกดกมากเลยนะคะ ลองดูนะคะ สีก็สวยนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นกุหลาบสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจ อีกสายพันธุ์หนึ่งเลยค่ะ ใครที่เคยปลูกสายพันธุ์นี้ก็ลองมาให้คำแนะนำหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง กระถางนี้นะคะ ก็อายุอยู่ที่ประมาณ สองปีครึ่งถึงสามปีนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ก็ทรงพุ่มเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ ก็ใครชอบก็ลองไปหากันมาดูนะคะ สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Winchester Cathedral นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษอีกเช่นเคยนะคะ บีดโดยคุณเดวิดออสตินนะคะ ประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ โอ้ ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกลิ่นของกุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ เขาบอกกันว่าเป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมหวานแบบ ละเอียดอ่อนนะคะ มีคนอธิบายกลิ่นของเขาไว้ว่า เป็นกลิ่นแนวกุหลาบโบราณนะคะ หรือโอโรสค่ะ แล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆนะคะ บางคนก็ว่าคล้ายกลิ่นอัลมอนด์แล้วก็กลิ่นมะลินะคะ ผสมอยู่เล็กน้อย นอกจากนี้เนี่ยยังมีความ หอมแบบกลิ่นอบอุ่นและนุ่มนวลนะคะ ไม่ฉุนเกินไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนบอกว่ากลิ่นหอมเนี้ยเนี่ยคล้ายกลิ่นครีมหอมแบบกลิ่นกุหลาบแบบคลาสสิกด้วยนะคะ รวมถึงกลิ่นหอมแบบสบู่นะคะ ที่หอมอ่อนๆด้วยเช่นกันค่ะ บางคนก็ว่า เป็นกลิ่นกุหลาบที่เหมือนสวนกุหลาบในช่วงเช้าที่มีน้ำค้างค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นหอมแบบแรงๆนะคะ แต่ว่าต้องการกลิ่นหอมแบบนุ่มลึกไม่หวานจัดนะคะ ก็แนะนำสายพันธุ์นี้เลยค่ะ สำหรับขนาดดอกนะคะ สายพันธุ์นี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองห้า นิ้วค่ะ ความกว้างของทรงพุ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็ทั้งความสูงและความกว้างก็พอๆกันนะคะ ในต่างประเทศบอกว่าสีขาวแต่ประเทศไทยเป็นสีเหลืองอ่อนแบบประมาณนี้ค่ะ กุหลาบนะคะ ในประเทศไทยกับต่างประเทศบางทีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็การดูแลการใส่ปุ๋ยนะคะ บางทีทรงดอกนะคะ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยในต่างประเทศอาจจะสวยงามหรูหรา แต่ว่าพอมาอยู่ประเทศเราก็อาจจะไม่สวยนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็ ตรงปกตามต้นฉบับนะคะ เรื่องการเจริญเติบโตเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแตกต่างกันได้นะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยบอกว่าเป็นกุหลาบพุ่มนะคะ ในต่างประเทศ แต่พอมาอยู่บ้านเรากลายเป็นเหมือนกุหลาบเลื้อยมีการเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากสภาพอากาศที่มีความร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ ในต่างประเทศอาจจะต้องหยุดชะงักแบบต้องจำศีลช่วงฤดูหนาว แต่บ้านเราเจริญเติบโตตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับกุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ ได้ที่มาของชื่อจาก มหาวิหาร วินเชสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิหารที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของอังกฤษค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองวินเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะคะ ชื่อนี้มีความคลาสสิกแล้วก็สื่อถึงความสง่างามสอดคล้องกับบุคลิกของดอกกุหลาบสายพันธุ์นี้มากค่ะ กุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ รูปทรงดอกจะแน่นแล้วก็กลีบซ้อนสวยค่ะ และมีกลิ่นหอมแบบกุหลาบอังกฤษแท้ด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกุหลาบจำนวน สิบห้า สายพันธุ์ที่นำมาฝากวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ
โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ เวลาสองทุ่มค่ะ คาดว่าน่าจะอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นหลักนะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิป ย่อยนะคะ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เป็นคลิปช็อต คลิปสั้นๆนะคะ ให้ดูกันไปก่อนค่ะ